สวัสดีค่ะ เอ เอ็ม Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำ Crab Rangoon ค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อส่วนผสมที่เราจะต้องใช้กันนะคะ ตอนนี้เอกำลังเลือกปูอัดนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมีตัวเลือกให้เราเลือกหลายแบบเลย เดี๋ยวเราจะเลือกปูอัดสักยี่ห้อหนึ่งนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในการทำ Crab Rangoon ในวันนี้ค่ะ ตัวต่อมาที่เราจะเลือกนะคะ ก็คือแผ่นเกี๊ยวที่จะนำไปห่อค่ะ ซึ่งเป็นแผ่นเกี๊ยววงกลมนะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีค่ะ มันจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือฮ่องกงสไตล์แล้วก็เซี่ยงไฮ้สไตล์ค่ะ วันนี้เราจะเลือกแบบเซี่ยงไฮ้สไตล์นะคะ อีกอันนึงก็คือเนื้อปูค่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เมื่อเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำ Crab Rangoon กันค่ะ อย่างที่เอ๋บอกนะคะว่าแผ่นเกี๊ยววงกลมนะคะ จะเลือกแบบเซี่ยงไฮ้สไตล์ค่ะ เนื่องจากว่าแผ่นเกี๊ยวแบบนี้นะคะ จะมีความหนามากกว่าแบบฮ่องกงสไตล์นะคะ แล้วก็ส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือครีมชีสค่ะ เอเลือกใช้ของฟิลาเดลเฟียครีมชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะตักครีมชีสใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นครีมชีสที่เหลือจากที่เอทำขนมในครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมดหนึ่งกระป๋องกับอีกส่วนที่เหลือนี้นะคะ ตักใส่ลงไปในถ้วยให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เนื้อปูลงไปเลยค่ะ รู้สึกว่าชามที่เราเตรียมมาจะเล็กไปในการผสมนะคะ เอก็จะเปลี่ยนเป็นกะละมังแทนนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เอก็จะหั่นเนื้อปูอัดนะคะ ใส่ลงไป แล้วผสมกันให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับบางคนนะคะ เขาอาจจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ แต่เอจะเพิ่มพริกไทยแล้วก็ผงกระเทียมลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับร้านอาหารบางร้านนะคะ ก็จะหั่นหอมซอยลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับไส้ด้านในนะคะ แต่ว่าคนที่บ้านเขาไม่ทานหอมค่ะ เอกก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ไส้ Crab Rangoon ของเราก็พร้อมที่จะทำการห่อแล้วค่ะเพื่อนๆ สำหรับการห่อนะคะ เราจะใช้แค่น้ำเปล่านะคะ แตะที่ขอบของเกี๊ยวนะคะ แกะแผ่นเกี๊ยวออกมานะคะ แล้วก็ดึงออกมาทีละใบค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าแผ่นเกี๊ยวมันจะมีความหนามากกว่าแผ่นเกี๊ยวปกติ อันนี้เป็นแบบย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นแบบเซี่ยงไฮ้สไตล์นะคะ มันจะมีความหนามากกว่าแบบฮ่องกงสไตล์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ตักไส้ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆชอบไส้เยอะไส้น้อยแค่ไหนใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ อีกก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปิดผนึกให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้ Crab Rangoon พร้อมที่จะนำไปแช่แข็งในขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเอจะห่อ Crab Rangoon ให้เรียบร้อยให้หมดไส้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปพร้อมกันค่ะ สำหรับ Crab Rangoon นะคะ หรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็จะเรียกได้ว่าเป็นเกี๊ยวปูครีมชีสนั่นเองค่ะ เป็นเมนูสไตล์จีนที่ฮิตมากๆในอเมริกานะคะ ปกติจะใช้ ปูอัดเป็นส่วนผสมของไส้ค่ะ แต่สูตรนี้เอดัดแปลงใช้เนื้อปูแท้ๆมาเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ ตอนนี้ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปแช่ในช่องฟรีซกันค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่แช่ในช่องฟรีซแล้วนะคะ ตัว Crab Rangoon ของเราก็จะแข็งแบบนี้นะคะ เราก็นำไปนำมากระแทกกระแทกให้มันไม่ติดกัน แล้วก็นำไปทอดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ในการทอดนะคะ เอกก็จะตั้งไฟให้มันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ปรับไฟลงเป็นไฟกลาง แล้วก็ทอดค่ะ ทอดจน Crab Rangoon ของเรา เหลืองกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็นำขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเสิร์ฟกันเลยค่ะเพื่อนๆ ในการเสิร์ฟ Crab Rangoon นะคะ ร้านอาหารไทยที่ประเทศสหรัฐอเมริกานิยมเสิร์ฟกับซอสสับปะรดนะคะ แต่ว่าเอเสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่แทนนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ